สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองกับคุณครูประภัสสรอุปชัย หรือคุณครูเจนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีกันทุกคนนะคะส่วนใครที่ไม่สบายก็ขอให้หายป่วยเร็วๆนะคะวันนี้ก็จะมาเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูเจ อย่าลืมเตรียมแบบฝึกกับเครื่องเขียนไว้ใกล้ๆตัวเองด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะมาทบทวนการเรียนจากครั้งที่แล้วกันก่อนเลยนะคะเด็กๆ ครั้งที่แล้วเราทบทวนความรู้แล้วก็ทำฉันรู้อะไรในแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบเจ็ด ถึงหน้าที่ สี่สิบแปด ยังจำได้ใช่ไหมคะ ค่ะสิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติของวัสดุที่ได้จากการนำวัสดุมาผสมกันเด็กๆยังจำได้ใช่ไหมคะวัสดุบางชนิดสามารถนำมาผสมกันแล้วทำให้ได้วัสดุหลังผสม มีสมบัติแตกต่างไปจาก สมบัติของวัสดุก่อนผสมเช่นอะไรคะเด็กๆจำได้ไหมคะที่เราเรียนรู้กันไปเช่นการทำเปเปอร์มาเช่ ใช้อะไรผสมกับอะไรยังจำได้ไหมคะอ่าเก่งมากค่ะกระดาษเหลือใช้ผสมกับ กาวนั่นเองนะคะ อ่ะหลังจากผสมแล้วเมื่อปล่อยให้แห้งนะคะกระดาษที่เคยฉีกขาดได้ง่ายก็เป็นยังไงคะฉีกขาดได้ยากดูดซับน้ำได้ก็ดูดซับน้ำไม่ได้เห็นไหมล่ะคะว่าการนำวัสดุมาผสมกันทำให้สมบัติ ก่อนและหลังผสมแตกต่างกันไปนั่นเองค่ะ ค่ะนอกจากเปเปอร์มาเช่แล้วยังมีวัสดุอื่นๆที่นำมาผสมกันแล้วทำให้สมบัติก่อนและหลังผสมแตกต่างกันไปเดี๋ยวเด็กๆเรามาดูไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะจำได้ไหมคะกาวแป้งเปียกมีอะไรอีกคะ อ่าไส้ดินสอแล้วก็อะไรอีกคะ ไม้อัดนั่นเองเด็กๆจำได้ไหมคะกาวแป้งเปียกเนี่ยเกิดจากการนำวัสดุอะไรกับอะไรมาผสมกัน อ่า จำได้ไหมคะ กาวแป้งเปียกก็คือเกิดจากการเอาแป้งมันผสมกับ น้ำแล้วนำไปให้ความร้อนนั่นเองนะคะก็จะได้ออกมาเป็นกาวแป้งเปียกเด็กๆคงเคยเห็นนะคะหรือจะเป็นกาวน้ำใสนะคะที่เรารู้จักกันเวลาเราใช้ติดกระดาษนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะไส้ดินสอเกิดจากการนำแกรไฟต์ผสมกับกับดินนะคะแล้วก็ อัดจนเป็นแท่งมีลักษณะ เหมือนที่เราเห็นในรูปนะคะ อ่าเหมือนที่เราเห็นในรูปนี้เลยนะคะ ไส้ดินสอที่เราใช้เขียนกันอยู่ทุกวันนี้นะคะเกิดจากการผสมกันระหว่างแกรไฟต์กับดินนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะไม้อัด เกิดจากอะไรผสมกับอะไรคะจำได้ไหมคะไม้อัดเกิดจากการนำเศษไม้นะคะ มาบดหรือมาสับแล้วนำไปผสมกับ กาวนั่นเองค่ะแล้วก็อัดนะคะ ให้เป็นแผ่นนะคะเขาก็เรียกว่าไม้อัดนั่นเองค่ะนี่คือการนำวัสดุมาผสมกันนะทำให้เราสามารถนำอ่ะ วัสดุนั้นไปใช้ประโยชน์นะคะ แต่อาจใช้ประโยชน์ต่างๆได้นั่นเองนะทำให้สมบัติก่อนและหลังผสมแตกต่างกันนั่นเองค่ะ ค่ะหลังจากที่เรา เอ่อ เราทบทวนความรู้กันไปแล้วครูเจก็ได้มอบหมายงานให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดฉันรู้อะไรในหน้าที่ สี่สิบเจ็ด ถึงหน้าที่ สี่สิบแปด เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกนิดนึงนะคะ ค่ะเดี๋ยวเด็กๆมาอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเจเลยนะคะพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วเด็กอ่านไปพร้อมคุณครูเลยนะคะฉันรู้อะไร หนึ่ง กระดาษก่อนและหลังอัดกาวมีสมบัติเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร กระดาษ ก่อนและหลังอัดกาว มีสมบัติแตกต่างกันเพราะเมื่อนำกระดาษ ก่อนอัดกาวมาฉีกแล้วพบว่าฉีกได้ง่ายและเมื่อนำกระดาษก่อนอัดกาวมาหยดน้ำแล้วกระดาษดูดซับน้ำเมื่อนำกระดาษหลังอัดกาวมาฉีก แล้วพบว่า ฉีกได้ยากและเมื่อนำกระดาษหลังอัดกาวมาหยดน้ำ แล้วกระดาษหลังอัดกาว ไม่ดูดซับน้ำนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆคงพอจะเข้าใจนะคะ ถ้าเราได้ทำ แบบฝึกหัดหรือแบบทดสอบเกี่ยวกับ สมบัติของวัสดุก่อนและหลังผสมกันนะคะเด็กๆคงตอบได้ว่า ก่อนและหลังผสมทำให้สมบัติเหมือนหรือแตกต่างคะ ยังจำได้ใช่ไหมคะ อ่านะคะสมบัติจะเป็นยังไงคะ แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเรามา ดูข้อที่สองกันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเด็กๆมาอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเจนะคะ จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับสมบัติของวัสดุ ที่ได้จากการนำวัสดุมาผสมกัน กระดาษเป็นวัสดุที่ ดูดซับน้ำและ ฉีกได้ง่าย กาวเป็นวัสดุที่ทำให้วัสดุอื่นเชื่อมติดกัน และเมื่อนำกระดาษและกาวมาผสมกัน ทำให้วัสดุหลังผสมมีสมบัติแตกต่างไปจากกระดาษก่อนนำมาผสมกับกาว เป็นยังไงคะ จากกิจกรรมนี้ทำให้เราได้รู้ถึงความแตกต่างของ การนำวัสดุมาผสมก่อนผสมกับหลังผสมนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม จากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไร วัสดุบางอย่าง สามารถนำมาผสมกันทำให้วัสดุหลังผสมมีสมบัติแตกต่างไปจากสมบัติของวัสดุก่อนผสมนั่นเองนะคะ สรุปแล้ว จากเรื่องการนำวัสดุมาผสมกันนะสมบัติของวัสดุก่อนและหลังผสมนะคะ สรุปได้ว่า ก่อนวัสดุสมบัติของวัสดุก่อนผสมจะแตกต่างจากสมบัติของวัสดุหลังผสมนะคะ สามารถนำไปใช้ ประโยชน์นะคะ ประโยชน์ได้เหมาะสมตามที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เพิ่มเติมกันต่อเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนกิจกรรมในวันนี้นะคะ มาดู งานของเด็กๆนิดนึงนะคะ อ่านะคะวันนี้ครู ทบทวนไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ เด็กๆคนไหนนะคะที่ทำได้เรียบร้อยถูกต้องเขียนไม่ผิดนะคะ อย่าลืมตรวจถูกให้กับตัวเองด้วยนะคะ ส่วนอยากรู้อีกว่าที่คุณครูได้เช็คดูนะคะ เด็กๆตั้งคำถามได้ดีมากเลยนะคะ เก่งมากค่ะ ตั้งคำถามฝึกตั้งคำถามฝึกตอบคำถามให้ตัวเองนะคะ จากเรื่องที่เราได้เรียนรู้กันนะคะ ค่ะ ก็เป็นบางส่วนนะคะที่ครูเจยกมาเป็นตัวอย่างให้เราดูนะคะ อย่าลืมตรวจถูกให้กับตัวเองด้วยนะคะ อย่าลืมตรวจนะคะ ตรวจถูกให้ตัวเองด้วย เอ๊ะเด็กๆคะครูเจมีดินสออยู่เยอะแยะไปหมดเลยค่ะครูเจอยากเก็บให้มันเป็นระเบียบจังเลยทำยังไงดีนะช่วยครูเจคิดซิ อ๋อครูเจคิดออกแล้ว ใส่กระเป๋าหรือกล่องใส่ดินสอดีกว่าดีไหมคะ อ่าใช่ไหมคะเด็กๆสังเกตดูสิคะว่า ครูมีเจมีกล่องใส่ดินสอกับกระเป๋านะคะ อยู่นะคะครูเจจะเลือกใช้ใบไหนดีนะ สองใบนี้มันแตกต่างกันยังไงนะ อืมเด็กๆช่วยครูเจคิดสิคะ อย่างใบใบแรกนะคะ ใบที่หนึ่ง กับใบที่สอง เอ๊ะมันแตกต่างกันยังไงนะ อ๋อ หลายคนคงคิดออกแล้วว่าแตกต่างกันตรงไหนนะคะเด็กๆ ทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ อ่ะ กระเป๋า อ่ะ ใบที่หนึ่งทำมาจากอะไรคะเด็กๆ พลาสติก ส่วนอีกใบหนึ่งล่ะคะ ทำมาจากผ้านั่นเองค่ะ เด็กๆคะ กล่องใส่ดินสอกับกระเป๋าผ้าตัวนี้นะคะ เด็กๆคิดว่าครูเจนำมาใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันไหมคะ อ่ะ เหมือนกันคือใช้อะไรคะ ใส่ดินสอได้นั่นเองนะคะ เอ๊ะ กล่องใส่ดินสอที่ทำมาจากพลาสติก ถ้าเอาดินสอไปเก็บ อืม ดินสอของครูเจน่าจะปลอดภัยเนาะ เพราะพลาสติกดูจะเป็นยังไงคะ แข็งแรงเนาะ แต่ถ้าเป็น อ่า กระเป๋าผ้าน่าจะใส่ดินสอได้เยอะดีเนาะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆคะ วัสดุใดสามารถนำมาทำกล่องดินสอได้อีกบ้างคะ นอกจากพลาสติกกับผ้าแล้วเด็กๆคิดว่ายังจะมีวัสดุใดที่สามารถนำมาทำกล่องใส่ดินสอได้อีก เด็กๆช่วยครูเจคิดหน่อยสิคะ วัสดุใดสามารถนำมาทำกล่องดินสอได้อีกบ้าง เอ๊ะ เมื่อกี้ครูเจก็เลยเดินหารอบๆบ้านดูนะคะ ว่าจะเอาอะไรมาทำกล่องใส่ดินสอได้อีกนอกจาก อืม กล่องใส่ดินสอที่เป็นพลาสติกกับผ้า เอ๊ะ เดินไปรอบๆบ้านก็เจอกล่อง กล่องนมนะคะ อ่า ที่เป็นกระดาษ ยังจำได้ไหมคะ กล่องนมเนี่ย มีส่วนประกอบอะไรบ้าง อ่า นะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้กันมาแล้ว หลายๆคนคงตอบครูเจได้นะคะ ว่าชั้นด้านนอกจะเป็นพลาสติกเคลือบอยู่ ชั้นกลางคืออะไรคะ กระดาษ ส่วนด้านในสุด เคลือบไปด้วยอะไรคะ อลูมิเนียมฟอยล์นั่นเองนะคะ เอ๊ะ เจอกล่องนมแล้วก็เจอขวดน้ำพลาสติกนี่นะคะ แล้วก็เจอไม้ไอติม เออ เด็กๆมีอะไรอีกไหมคะที่สามารถนำมาทำ อ่ะ กล่องใส่ดินสอได้บ้างนะคะ วัสดุจากสิ่งใดสามารถนำมาใช้ใหม่ได้บ้างคะ จากสิ่งที่เราเห็นอยู่ล้วนเป็นวัสดุที่ครูเจนำมาใช้ใหม่ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเรานะคะ มาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับประโยชน์ของวัสดุไปพร้อมๆกันกับครูเจเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องที่สาม การใช้ประโยชน์จากวัสดุกันนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาอ่าน คิดก่อนอ่าน คิดก่อนอ่านคืออะไรเอ่ย คิดก่อนอ่านก็เป็นเหมือนกับคำถามนะ เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะเรียนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเด็กมาอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ คิดก่อนอ่าน หนึ่ง จักรยานทำมาจากวัสดุใดบ้าง สอง วัสดุที่ใช้แล้วสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกหรือไม่อย่างไร อ่านะคะ คิดก่อนอ่านจะมีอยู่ทั้งหมดสองข้อนะคะ เดี๋ยวครูเจอ่านให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ คิดก่อนอ่าน หนึ่ง จักรยานทำมาจากวัสดุใดบ้าง สอง วัสดุที่ใช้แล้วสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกหรือไม่อย่างไร นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันวันนี้มีคำสำคัญนะคะ ที่เราจะต้องเรียนรู้คำสำคัญวันนี้คือคำว่า การใช้ซ้ำ ภาษาอังกฤษอ่านว่า reuse นะคะ การใช้ซ้ำหรือ reuse นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันต่อเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาอ่านเนื้อหาที่จะเรียนวันนี้ไปพร้อมๆกับคุณครูเจเลยนะคะ นะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้ฉันซื้อจักรยานจากเงินที่สะสมไว้ ซื้อจักรยานนะคะ จากเงินที่สะสมไว้ โดยแม่ช่วยเลือกจักรยานและจ่ายเงิน ให้ครึ่งหนึ่ง จักรยานคันนี้ทำจากวัสดุหลายชนิดที่เหมาะสมกับการใช้งานอ่ะนะคะ เด็กๆดูนะคะ จักรยานเด็กๆคงรู้จักกันเป็นอย่างดี บางคนอาจจะปั่นได้แล้วนะคะ ปั่นสองล้อได้เรียบร้อยแล้ว และหลายๆคนคงรู้แล้วว่าจักรยานเนี่ยทำมาจากวัสดุอะไรบ้าง หรือถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเรามา อ่านเนื้อหาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่ะ มาดูนะคะว่าจักรยานเนี่ยทำมาจากวัสดุใดบ้าง จึงจะเหมาะสมกับการใช้งาน อ่ะ เช่น ตัวรถจักรยานทำจากโลหะ อ่า ทำไมถึงใช้โลหะ ทำให้มีความทนทานนั่นเองค่ะ นะคะ ต่อไป ซี่ล้อทำมาจากโลหะ ทำให้มี ความแข็งแรงอ่านะคะ รู้จักตัวรถไปแล้ว รู้จักซี่ล้อไปแล้ว ต่อไป ยางรถ ทำจากยาง ที่มีคุณภาพ ทำให้ยึดเกาะถนนได้ดี รู้แล้วนะคะว่ายางทำมาจากอะไร และส่วนที่เป็นมือจับทำจากยาง ทำให้จับได้ถนัด โดยไม่ลื่น เป็นยังไงคะเด็กๆ จักรยานที่เด็กๆเห็นอยู่นะคะ มีส่วนประกอบจากวัสดุหลายชนิด แต่ละชนิดก็ใช้งานแตกต่างกัน เช่นอะไรคะ ตัวรถทำมาจากโลหะ เพราะจะได้มีความทนทานนั่นเอง ส่วนซี่ล้อก็ทำมาจากโลหะนะคะ เพราะจะได้แข็งแรง ส่วนยางก็ทำมาจากยางที่มีคุณภาพ จะได้ช่วยเป็นไงคะ ยึดเกาะถนนได้ดี และส่วนมือจับนะคะ ก็ทำมาจากยางเหมือนกัน เพราะจะได้ไม่ลื่นจับถนัดมือนั่นเองนะคะ ตัวรถเด็กๆคงรู้จักตัวรถนะคะ ซี่ล้อก็อยู่ประมาณนี้นะคะ มือจับ ยางนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันต่อไปเลยค่ะ ค่ะจากที่เราอ่านเนื้อหาไปเมื่อกี้ เด็กนักเรียนคนนั้นเขาไปซื้ออะไรนะคะ ซื้อ จักรยานนั่นเองค่ะ โดยที่เขาสะสมเงินไว้ซื้อเองและใครช่วยออกให้ครึ่งหนึ่งคะ คุณแม่นั่นเอง แล้วเรามาดูสิคะว่าจักรยานนะคะ มีส่วนประกอบทำจากวัสดุอะไรบ้างเด็กๆจำได้ไหมคะ มือจับจักรยาน ยางรถจักรยาน ตัวรถจักรยาน ซี่ล้อ จักรยาน ทำมาจากวัสดุอะไรบ้าง เมื่อกี้เราอ่านกันไปแล้ว จำได้ไหมเอ่ย อ่าหลายคนบอกครูเจว่าจำได้ เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ มือจับทำมาจากยาง ทำไมถึงใช้ยาง เพราะจะได้จับถนัดมือไม่ลื่นนั่นเอง ต่อไปยาง ยางล้อจักรยานนะทำมาจากยางนั่นเอง ที่ใช้ยางเพราะจะได้ยึดเกาะถนนได้ดีไม่ลื่นนะคะ ต่อไปนะคะ อ่ะซี่ล้อนะคะทำมาจากโลหะ เพราะจะได้แข็งแรง ตัวรถจักรยานทำมาจากโลหะเหมือนกันจะได้ทนทานแข็งแรงเหมือนกันนะคะ เราก็ได้รู้ วัสดุที่นำมาใช้ทำจักรยานแล้วนะคะ เด็กๆคงเคยขี่จักรยานกันเนาะบางคน ปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ปั่นได้แล้วสองล้อด้วยนะคะ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าจักรยานที่เรา มีอยู่เนี่ย ใช้วัสดุ ชนิดใดบ้าง ทำไมถึงใช้วัสดุชนิดนั้นนะครูเจได้ยกตัวอย่างให้ดูเป็นบางส่วนแล้วนะคะว่า จักรยานนะคะมีส่วนประกอบด้วยวัสดุอะไรบ้าง ทำไมถึงใช้วัสดุนั้น เดี๋ยวเรามาอ่านเนื้อหากันต่อเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาอ่านเนื้อหากันต่อเลยนะคะ ฉันใช้เงินเพื่อซื้อจักรยานไปมาก จึงคิดว่าจะช่วยครอบครัว ประหยัดเงิน โดยต่อไปฉันจะใช้วัสดุและวัตถุต่างๆ ให้คุ้มค่าที่สุด ไม่ใช้เพียงครั้งเดียวแล้วทิ้ง ฉันจะนำกลับมาใช้ซ้ำๆ จนกว่าจะใช้ไม่ได้ เช่น กระเป๋านักเรียน กล่องดินสอ แก้วน้ำ สิ่งของบางอย่างฉันสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ ได้โดย เปลี่ยนรูปแบบ เช่น นำกางเกงตัวเก่าที่ไม่ได้ใส่แล้วมาทำเป็นกระเป๋าใบใหม่อ่านะคะ เขาบอกว่าเขาใช้เงินนะคะ ซื้อจักรยานไปมากเลยนะคะ ก็เลยจะใช้จ่ายอย่างประหยัดนะ ใช้ของที่มีอยู่ทุกอย่างให้คุ้มค่านะคะ ไม่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง จะใช้ซ้ำๆจนใช้ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านักเรียนกล่องดินสอ แก้วน้ำ หรือสิ่งของบางอย่าง ก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้โดยการเปลี่ยนรูปแบบนะคะ เช่นอะไรคะ เช่น กางเกงตัวเก่าที่ไม่ใส่แล้วนะคะ ไม่ใส่แล้ว เอามาทำเป็นอะไรคะ กระเป๋าใบใหม่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อสิคะ นอกจากเอากางเกงมาทำกระเป๋า แล้วยังมีอะไรอีก หรือนำขวดพลาสติกที่ใช้แล้วมาทำกระถางต้นไม้หรือกล่องดินสอ อ่านะคะ นอกจากเอากางเกงที่ไม่ใช้แล้วมาทำกระเป๋าแล้วยังเอาอ่ะขวดน้ำพลาสติกนะคะ ขวดน้ำพลาสติกที่ไม่ใช้แล้วนำมาทำเป็นอ่ะกระถางใส่ต้นไม้หรือมาทำกล่องดินสอนั่นเองนะคะ การนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ประโยชน์โดยการใช้หลายๆครั้งหรือเปลี่ยนวิธีการใช้เรียกว่าการใช้ซ้ำอ่านะคะ อ่านมาถึงตรงนี้เด็กๆรู้ความหมายของคำสำคัญของเราหรือยังคะคำว่าอะไรคะ การใช้ซ้ำหรือ reuse เด็กๆรู้หรือยังคะคำว่าอ่ะ reuse หรือการใช้ซ้ำคืออะไร คือการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ประโยชน์โดยใช้หลายๆครั้งนั่นเองนะคะ ต่อเลยนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการหนึ่งที่ใช้วัสดุอย่างคุ้มค่า ช่วยประหยัด และลดปริมาณขยะนะคะ ดูนะคะเด็กๆ วัสดุบางอย่างที่เราใช้แล้วเราก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่โดยเปลี่ยนรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกางเกงตัวเก่านะคะ ก็สามารถนำมาทำเป็นกระเป๋าหรืออะไรคะ ขวดน้ำพลาสติกที่ใช้แล้วนำมาทำเป็นกระถางต้นไม้นะคะวันนี้นะคะในรู้หรือยังนะคะที่เราจะทำแบบฝึกกันนะคะคุณครูเจจะให้เด็กๆได้ลงมือทำเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันต่อเลยค่ะ รอบๆตัวเรายังมีวัสดุอีกหลายชนิดนะคะ เด็กๆลองคิดดูสิคะว่าถ้าเรานำวัสดุที่เรามีอยู่มาผสมกันสมบัติก่อนและหลังผสมจะแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไร เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันต่อนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูรู้หรือยังนะคะ เป็นงานที่เราจะต้องทำนะคะ รู้หรือยัง ข้อที่หนึ่ง จักรยานทำมาจากวัสดุใดบ้าง สอง วัสดุที่ใช้แล้วสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกหรือไม่อย่างไร อ่านะคะวันนี้เราจะมาทำรู้หรือยังกันในแบบฝึกหัดนะคะ เด็กเตรียมแบบฝึกหัดกับเครื่องเขียนขึ้นมาได้เลยค่ะ เตรียมแบบฝึกหัดกับเครื่องเขียนขึ้นมาหรือยังคะ วันนี้ครูเจมีงานที่มอบหมายให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบเก้า เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า สี่สิบเก้า ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันและก็ให้เด็กลงมือทำนะคะ รู้หรือยังในเรื่องที่สามนะคะ การใช้ประโยชน์จากวัสดุ รู้หรือยัง หนึ่ง จักรยานทำมาจากวัสดุใดบ้าง เติมวัสดุที่ใช้ทำจักรยานสิจ๊ะ อ่านะคะครูเจจะให้เด็กๆทำเองนะคะ เพราะเราได้เรียนรู้กันมาแล้วจากเรื่องที่เราอ่าน ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไหนเด็กบอกครูเจสิคะ อ่า มือจับ ทำมาจากอะไรคะ ทำมาจากยางนะคะ ต่อไปแล้ว ซี่ล้อล่ะคะ ทำมาจากอะไรคะ โลหะ อ่า ต่อไป ตัวรถล่ะคะ ทำมาจากอะไรคะ ตัวรถ โลหะนั่นเอง แล้วยางล่ะคะ ยางรถจักรยานทำมาจากอะไรคะ อ่า ทำมาจากยางนั่นเองนะคะ อ่ะ วันนี้ครูเจจะให้เด็กๆเป็นคนลงมือทำเองนะคะ เดี๋ยวครูเจจะรอดูผลงานของเด็กๆนะคะ ข้อที่หนึ่ง ถ้า จำไม่ได้ว่าส่วนประกอบหรือส่วนไหนทำมาจากอะไรก็ย้อนกลับไปดูนะคะ จากเรื่องที่เราอ่าน เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่สอง วัสดุที่ใช้แล้วสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกหรือไม่อย่างไร วัสดุที่ใช้แล้วสามารถนำมาใช้ประโยชน์มีช่องว่างให้เด็กเลือกคือไม่ได้อีกกับได้อีก ให้เด็กๆทำเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ หน้าช่องที่เด็กๆคิด ว่าใช่ ถ้าใครคิดว่านำมาใช้ประโยชน์ ไม่ได้อีกก็ติ๊กลงไปที่ช่อง อ่ะ นำมาใช้ประโยชน์ไม่ได้อีก ส่วนใครคิดว่าเอาวัสดุที่ใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ได้อีกก็ ติ๊กลงไป โดยการเป็นยังไงคะ ยกตัวอย่างสิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้มาเลยนะคะ หรือ ตัวอย่างเช่นอะไรนะคะ กางเกงโดย โดยการนำกางเกงตัวเก่ามาทำเป็นกระเป๋าก็ได้นะคะ หรือเด็กๆอาจจะบอกว่าโดยการนำขวดพลาสติกมาทำเป็นกล่องดินสอ โดยการนำกระดาษหนังสือพิมพ์มาพับเป็น ถุงก็ได้นะคะอ่ะแล้วแต่เด็กๆนะคะ ถ้าคิดไม่ออกก็เอาตามเนื้อหาของเราก็ได้ เช่นนำกางเกงตัวเก่ามาทำเป็นกระเป๋าหรือ ขวดน้ำพลาสติกมาทำเป็นกระถางต้นไม้หรือกล่องใส่ดินสอนั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้ครูเจก็จะให้เด็กเติมเอง ดูซิว่าเด็กๆอ่ะจะเติมได้ถูกต้องไหมนะคะ ต่อไปกิจกรรมเขียนเป็น เขียนเป็นในคำสำคัญของเราคือคำว่าการใช้ซ้ำนะหรือ reuse นั่นเองนะคะวันนี้ครูเจจะให้เด็กเขียนบรรทัดละสองครั้ง เพราะฉะนั้นวันนี้เด็กจะเขียนอยู่ สี่ครั้งนะคะ การใช้ซ้ำ การใช้ซ้ำ แล้วก็การใช้ซ้ำ การใช้ซ้ำนั่นเองนะคะนี่ครูเจก็มีงานที่มอบหมายให้เพียงหนึ่งหน้าคือหน้าที่ สี่สิบเก้า นะคะะลองทำดูนะคะ เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครูเจมอบหมายงานให้เด็กเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบเก้า นะคะทำเสร็จแล้วส่งให้ครูเจดูหน่อยนะคะครูเจจะได้รู้ว่าเด็กๆทำแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ของครูเจ ส่งในช่องทางเหมือนเดิมนะคะ ผ่าน Facebook กลุ่มป สอง ใต้คลิปการเรียนของวันนี้เลยนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดของครูเจให้เป็นปัจจุบันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเรียนในวันนี้ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะจบเนื้อหาในหน่วยที่สองแล้วนะคะ อ่าใกล้จะปิดภาคเรียนแล้วอ่าเทอมนี้ทั้งเทอมเราเรียน ออนไลน์ ทั้งเทอมเลยนะคะ หวังว่าภาคเรียนที่สองเราจะได้เจอกันในห้องเรียนนะคะอ่ะส่วนใครที่ทำงานไม่เป็นปัจจุบันสามารถเข้าไป ค้นหาคลิปการเรียนของครูเจนะคะ ใน YouTube ช่องครูเจสอนวิทย์นะคะ มีตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปปัจจุบันเลยนะคะ ส่วนวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ